ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาเจอกันตอน <laughs> มว่าเดี๋ยวเที่ยงคืน5 ทุ่มกว่านะคะพี่น้องคะนะคะเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ้งอันนี้ก่อนนะคะหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ทำไมคะ
มันบ่เห็นสัตว์หันทางนี้
ไม่ใช่ตอนแรก
ยกกล้องมา
เป็นร้านอาหารทั่วไป
ยกกล้องมาค่ะจอย
ก๋วยเตี๋ยวอะไรธรรมดาค่ะง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ธรรมดาแล้วก็
โอ้ยแบบ
นั่ง
พี่น้อง
อะไร
ข่อยสั่งแบบพิเศษนะพิเศษแบบเวอร์เวิร์นนะคะ
ก็เมื่ อต้นปีเนาะต้นปี
สั่งแบบเวอร์เวิร์นอีหลีนะคะ
ค่ะ
อันนี้
ที่ผ่านมา
สุดยอดแห้งพี่น้อง สุดยอด
มีความรู้สึกว่า
เบิ้ง เอาขึ้นมาอีก
ไปกันได้ดีเพราะว่าหนึ่งแตน มาพูดคุยกับพี่เขาเยอะๆในช่วงที่แตนเจอปัญหามันกลายเป็นว่า
วางลงที่ตอนนี้
แตน
ปัญหางานหรือปัญหาชีวิต
ปัญหาชีวิตปัญหางานปัญหาที่แบบว่าเราไป
เอาเขานำ มามามา
ทำงาน
อะไรมาหรือเปล่า
ไม่
ไม่ใช่
ได้เรื่องนั้นเลยก็คือปรึกษาเรื่องงานก็กลายเป็นว่าพอคุยกันเข้าขาเหมือนเราเข้ามาหาเขาตอนที่เรามีความทุกข์เราไม่ได้เข้ามาหาเขาตอนที่เรามีความสุข
แม่เขาไม่ได้สั่งพิเศษนะ
เนี่ยค่ะก็เลย
มันก็เลยใจกันง่าย
40 บาทน่าหายหลาย
ใช่ค่ะ
ด้านนู้นรู้เลย
มันหายหลาย
ทุกข์มาใช่ไหม ปีโผนี่นะ
60 ประมาณ
อืม
สบายใจได้
เขาว่าเลย
แต่จริงๆพี่เขาก็แบบตลอดเลยเขาก็พยายามเล่าปัญหาของ
เบื้องร่างการที่นี่หมอจิตนั่นนะคะ
ช่วยแก้
เขา
พอหิวข่าวเขาเริ่มไปถึงมากินนะคะ
คือสอนด้วยการเอาตัวอย่างของเราว่าเราเคยเจอ
ใช่ค่ะว่าเขาก็เคยพลาดมาก่อนตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
คุณจดทะเบียนกันแล้วอะไรคือความมั่นใจว่าผู้ชายคนนี้แหละใช่แน่เดี๋ยวผมมีวิธีพิสูจน์
จดเรื่องบันไดเขาคือบนจากยังวะ
เพราะตัวเขาเอง
อะไรนะครับ
หลายเดือน
เพราะตัวเขาเอง
จ้ะ
ถึงมั่นใจในตัวเขาคือปกติเมื่อก่อนพี่เพชรเขาไม่เป็นอย่างนี้
เอาเมื่อก่อนเป็นอะไรเป็นผมฟิว เมื่อก่อนเป็นไงมุทะลุดุดัน
เขาอะ เขาจะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างเครียดกับงานขี้หงุดหงิดนิดหน่อย แล้วก็เจ้าชู้
จริงป่ะครับ อันนี้จริงจริงหมดเลยแล้ว
แต่เขากล้าที่จะเปลี่ยนเพื่อผู้หญิงคนคนหนึ่งก็คือหนู คือ
อืม
หนูมีความรู้สึกว่าการที่คนคนหนึ่งเขาจะเปลี่ยนเพื่ออีกคนคนหนึ่งได้หมายความว่าเขาอะรักคนคนนั้นมากกว่าตัวเขาเอง
คุณรู้ได้อย่างไรว่าเขาเปลี่ยน
อืม
เท่าที่เราสัมผัสได้
เมื่อกี้เขายังคุยโทรศัพท์อยู่พี่ไม่อยากจะพูด ไอ้นี่ก็จั่วมั่วแล้วเดี๋ยว
อันนี้สร้างความ
อืม
สร้างความเขาเพิ่งเมื่อกี้เขาคุยโทรศัพท์สั่งเรื่องช็อกโกแลต
ค่ะ
คุณทำยังไงให้เขาเชื่อว่าคุณเปลี่ยนแปลงไม่มุทะลุไม่เจ้าชู้ไม่
หนูก็ประกาศลงในเฟซพี่เขาหนูบอกว่าผู้หญิงคนไหนที่แต่งตัวโป๊ๆแล้วก็มาโชว์ในเฟซพี่เพชรหนูบล็อกนะคะ
โอ้ยบ่ลองมึงไว้นี่ออกมา
เอ้ยนี่ผมไม่เคยพูดรายการไหนนะที่พี่เล่า ตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus
สุดยอดครับ
ผลิตภัณฑ์แพนทีนโปรวี
มันเจ็บอยู่บ่
อืม
AIS 4G Advanced
แซ่บเลยหิว
S26 Progress Go
คนนะบ่ฮะ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น
เพราะว่าคนบ่ทัวกับปรุง รสชาติจัดจัด
คนคนคนขึ้นมา
เนื้อเปื่อยย่างดีนะ
เมื่อคืนนี่นอน3 ชั่วโมงหนึ่ง แบบว่า บ่ทันได้พากันกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงแม่นบ่ ไปฮอดหาคนมันหลายข้าวก็บ่กิน
หืม
กูเห็นบอกนี้กูกับยาดมกู
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
เขาไหนนี้กูลูกไป
อืม
คันนี้มันปังมาก มีความสวย มีความแรง มีความลุย มีความสุข มีความรักคันนี้มาก
อืม
มีแต่คนมองบน
หน้าหน้าเว้น หน้าแบบเดียวกันเบิดแต่หน้าบางทียาวกว่าหมู่มันเป็นจัดแถว
เนื้อเปื่อยพี่น้อง มากินข้าวซอยเฮานะ
อืม เขาอ้วนพอแล้ว
มันน่ะอ้วนหาตอนกินแต่ท่า หาข้าวกินแต่ตอนเปี้ยเขาทั่วสลับกันหาตอนกินแต่ท่าเอา
ลูกชิ้น
ผิวดูกระจ่างใส นั่นคือพลังแห่งการช่วยฟื้นบำรุงจากวัสลีน
อืม เจมส์คนบ่ค่อยดี บอนหวานกับหวานบอนแซ่บกับแซ่บ
ผู้ใส่อันนี้น้ำส้มสายชูครับ
โหมดสีสด โหมดหน้าชัดหลังเบลอ โหมดแสงน้อยแต่สวยมาก
ถึงเที่ยงคืนแล้วนะคะจะไปโรงเรียน
ก็เป็นเจ้าของได้ง่าย วันนี้ผ่อน0%
ไปโรงเรียนตอนเที่ยงคืนนี่บ่
อืม
ข้อยกำลังคิดถาม
ฮะ
ข้อยก็คิดคือเจ้า
ไปโรงเรียนมื้ออื่น
นี่คือเสาวลักษณ์นักงานขายคนหนึ่งของเสนา
เรามีระบบโซลาร์เซลล์ช่วยประหยัดไฟ
คุณอาจจะคิดว่าเลี้ยงลูกไปด้วยทำงานไปด้วยสินะ แต่
คุณคิดผิดค่ะ
ลูกของลูกบ้านครับ
อาจารย์มาให้ห้องนะ
อย่าลืมอีกคนครับ
คนสิชิมเนื้อเปื่อยเดี๋ยวเบิ่งพี่น้องเบิ่งเนื้อเปื่อย
ความไว้วางใจจากลูกค้าคือความภูมิใจของเรา ผู้บริหารว่าไงครับ
ภูมิใจค่ะ
เบิ่งเนื้อเปื่อยพี่น้องค่ะ
เสนาดีเวล็อปเมนต์
เช็ดล้าง
แบบบ่มา
เมคอัพยังทิ้งคราบใหม่การนิเย่
แซ่บ
Micellar Cleansing Water ด้วย micellar พลังดุจแม่เหล็กดูดซับทุกเมคอัพไม่ต้องถู หมดจดแม้เครื่องสำอางกันน้ำสะอาดใสพิเศษรับสแตมป์27 บาทถึง 25 กันยายนนี้
กินลูกชิ้นมาจอย เล็กน้อยจะกินลูกชิ้นมันขลั่ม
ข้อยบ่กิน ข้อยบ่มักลูกชิ้น
มันเหลือเนื้อเปื่อยพอดีนะพอเลยเห็นอันนี้เรา ผมว่าเอาเนื้อเปื่อยก็ได้คันเนื้ออันนั้นเบิดผมว่า
เรารู้ว่าความสุขของแต่ละคนแตกต่างกันไป
เนื้ออันนั้นเบิดบ่
อืม
เพราะความสุขเกิดขึ้นได้ทุกวัน เมื่อปวดศีรษะบรรเทาด้วยไทลีนอล 500 ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ครอบครัวผลิตภัณฑ์ไทลีนอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทำอะไรแม่ จะลองใช้รสดีผัดข้าว
กินอยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่ได้กินก๋วยเตี๋ยวแม่ยายไก่
รสดีจะเข้าถึงรสชาติทำให้อร่อยชอบนะข้าวผัดรสดี รสดีข้าวผัด ข้าวผัดรสดี
ร้านนั้นมันปิดก๋วยเตี๋ยวไก่น่ะปิด
ผิวฝ่อทำให้ยิ่งดูหย่อนคล้อย หน้าเปลี่ยนดูแก่กว่าวัย อ้อมจัดการด้วย
L'Oreal Revitalift Filler มีไฮยาลูโรนิก 10 เท่า ริ้วรอยดูลดเลือน ดันผิวฝ่อให้ฟู ดูเอิบยังอ่อนเยาว์
อ้อมและผู้หญิง 99% พอใจ
ตาข้อยหาสิ
ใหม่ Revitalift Filler Eye
หลับอยากนอนตาแล้วจะเบิ่ง
ใครๆก็ต้องการ
เนื้อเปื่อยนะพี่น้องคะ
สะลึมสะลือ
ผิว
คือบ่เนาะ
หาอยากเบิ่งนำเจ้า
เผยผิวที่ดูกระจ่างใสอย่าง
ข้อยนอนน้อย
ลองนี่
อืม
ใหม่สบู่ Protex Thai Therapy ด้วยคุณค่าจากสมุนไพรสกัดจากมะขามขมิ้นธนาคารสร้างสรรค์โดยผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพผิวของ Protex ช่วยให้ผิวสะอาด ผิวดู
นี่แฮงหนักจักบาทนี่
ดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ
อ๋อ
อันนี้ก็สามอย่าง
สบู่
อันนี้สอบตัวทนายอันนี้บัดนี้สอบนี่
ที่แพทย์ผิวหนังส่วนใหญ่แนะนำ
เขาสิ สอบบริแล้วนี่มัน สิตั้งใจไปเรียนจริงจังนะเออเรียนอ่านฟังเทปติว ปัญหาคือคอมหาผม โน้ตบุ๊กตัวนี้มันฟังเทปได้เดะปกติแม่นบ่ถ้าเราซื้อสายชาร์จเพราะมันบ่ได้เป็นหยังเลย แค่สายชาร์จมันแม่นบ่ ข้อยสิไปซื้อถามหาซื้อสายชาร์จมาไว้ฟัง
มันล้วนนำเข้ามันล้วนนำ
มันล้วนกะลากเลยว่าติ
อืม
บ่ต้องล้วนลากเอา
เพลงเพื่อชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
โป๊ะ
โปเชะบ่
<laughs> เจ้าเล่นมุกโป๊ะ
ปวดแต่
โป๊ะแตกมาก
ออกมาออกมาแต่เขาออกมาหิวข้าวแหม เห็นลูกชิ้นสองไม้
คุณทำยังไงให้คนเชื่อว่าคุณ
ฮอทดอกแบบที่เอื้อยย่างมาเลาะขายบ้านเราค่ะ
ไม่มุทะลุไม่เจ้าชู้
อืม
เลยไปเอามาสี่ไม้แบ่งกันออกไปคนละสอง
ปกติผมจะไม่ค่อย
ข้อยถือเงินไปจ่าย
คือคบใครก็แล้วแต่คือเราไม่ค่อยมีข่าวออกมาในเรื่อง
40 บาท 80แล้ววะเอ้า ลูกชิ้นไม้ละซาวข้อยงงเลยลูกชิ้นฮอทดอกแบบเอื้อยอันนั้นมาเลาะ
ของโซเชียล หนึ่งละแล้วก็สองทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำ
นี่น้อยอะค่ะ
เอออันนั้นคนต้องการคนหิวเว้ยเขาขายเลย
เพราะว่า ผมเคยทำมาทุกอย่างคือทำมาหมดแล้วทีนี้เราก็นั่งคิดกับตัวเราเองได้ว่า
ข้อย โอ๊
เป็นยังดูสิ
อีกครึ่งชีวิตอะ
อ่ะเอา
แม่เศร้า
คือถ้าเรายังจะเดิน
ไปเก็บขึ้นแม่แน่นี่อัน
เออ
ชีวิตของเราแบบนี้ต่อไปเนี่ย
น้อยนี่
คือไม่รู้อนาคตอยู่ตรงไหนละ คือส่วนหนึ่ง
อ๋อมันคงไม่
วันนี้เป็นยางลงเส้นตันเวอร์พี่น้องค่ะ
มัน คืออย่างนี้พี่ดูเนี่ยคือทุกอย่าง มันมารวมกันทั้งหมด คือไม่ใช่เราไปมองว่าโอ้เพื่อผู้หญิงคนเดียวเลยที่อันนั้นคือบางครั้งมันก็เวอร์เกินไปนึกออกไหมครับคือทุกอย่างเราใช่ครับคือโอเคแหละ70%คือเพื่อเขาอีก30%เนี่ย
อ่า ก็คือส่วนหนึ่ง
เรามองว่าถ้าเราไม่หยุด แล้วเราอีกครึ่งชีวิตเนี่ยเราไม่มีอนาคตเลย เพราะว่าอย่างคุณมีผู้หญิงตั้งกี่คนเนี่ย
อ๋อ อืม
แล้วเราเวลาทำงานใช่แล้วทำงานนี่แบบโอ้โหแบบคือหนึ่งเราหนึ่งผมเป็นโปรดิวเซอร์
ก็สะเพะสะป้าไปเรื่อย
แม่
ของบริษัทด้วยอะไรเงี้ยเราต้องเขียน
เบิ่งอยู่นี่ตัวเจ้า
เพลง
เพลงต้องทำอะไร
กลมกลม
ทำเพลงเองได้ด้วย
ทุกอย่างแล้วทีนี้มัน
ไป
ตัวเจ้าหั้นกลมกลมอยู่ในกล่อง
ไม่มีสมาธิในเรื่องของการทำงานด้วยแล้วเรื่องงานที่โรงงานก็เป๋ไปหมดทุกอย่างคือพังหมดอะไรเงี้ย
เพราะชีวิตหลักลอย
ใช่เพราะว่าเราหมกมุ่นอยู่กับสิ่งเดียว
อืม
ตรงนั้นน่ะทั้งกินทั้งเที่ยว คือตอนเนี้ยสมัยก่อนคือเหล้าโอเค
มันเห็นน่ะ
ดื่มเบียร์ดื่มอะไรดื่มหมดคือตอนนี้ผมไม่ดื่มเลยไงคือ
บ่อยากให้มันเห็น
ดีนะยอมรับแล้วก็ฟัง
แอลกอฮอล์คือไม่ ไม่ลืมแล้วก็
แล้วมึงเอาไปตัดอยู่บัดนี้ตัดหนังบ่
คำหนึ่งที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าโอเคเอาจริงละทำจริงแล้วก็คือ
อืม
เมื่อวานเนี้ยถ้าเกิดว่าผมยังมีผู้หญิงอยู่เมื่อวาน
โอ้ย เบิดอีหลีบ่ที
กูอิ่มแล้ว
แต่วันเนี้ยพอผมมีเขาแล้วเริ่มวันนี้ คือเขาไม่ไปนับเมื่อวานก็คือจบตรงนั้น
อ๋อถ้าอดีตอะเขาไม่
ใช่นับตั้งแต่เมื่อวานไม่
ไม่ฟื้นฝอยวันนี้ถ้าเริ่มต้นกับหนูวันเนี้ย
ไม่แต่วันนี้คุณ